ใครที่มีปัญหาสายตายาวหน้ากว้างหน้าใหญ่ฟังทางนี้นะครับ อาการสายตายาวตามอายุเป็นอย่างไรเมื่อเราอายุเข้าใกล้ 40 หรือ 40 ปีขึ้นไปนะครับมองไกลปกตินะอ่านหนังสือเริ่มไม่ชัดนะครับต้องยืดมือยืดแขนออกไปไกลๆถึงจะเห็นชัดแบบนี้สายตายาวตามอายุมาเยือนแล้วนะครับแก้ไขได้ด้วยแว่นสายตายาวแต่แว่นสายตายาวทั่วไปเนี่ยมันอ่านหนังสือได้อย่างเดียวแต่รุ่นนี้นะครับจะเป็นเลนส์2ชั้นนะครับแบบมีรอยต่อเลนส์บนมองไกลเลนส์ล่างอ่านหนังสือนะทำให้อ่านหนังสือได้นะครับผมใส่เดินได้ แถมยังออกแดดนะครับเลนส์จะเปลี่ยนเป็นสีเทาดำเป็นกันแดดให้ในตัวเลยนะครับใส่เท่ๆใส่ขับรถได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะครับผมใส่ขับรถกลางคืนก็ลดแสงสะท้อนจากไฟหน้ารถนะครับตัวเลนส์เคลือบกันรอยย่อบางผิวลื่นทำความสะอาดง่ายใครไม่ทราบสายตายาวของตัวเองมีอาการมองไกลปกติอ่านหนังสือตัวเล็กไม่ชัดลูกค้าเม้นอายุมาได้เลยนะครับ กรอบแว่นตารุ่นนี้นะครับเป็นแบบ half frame หรือว่ากรอบเซาะนะครับกรอบเซาะร่องเซาะร่องไม่พอนะเท่ไม่พอขาสปริงด้วยนะครับตัวนี้ขาสปริงยืดหยุ่นใส่สบายแล้วก็ตัวขาแว่นนะครับเป็นวัสดุ TR90 ยืดหยุ่นปรับกระชับได้ใครที่มีหน้ากว้างหน้าใหญ่หาแว่นใส่ยากต้องการแว่นแบบกรอบ soft แบบนี้นะครับผมใส่เท่ๆใส่แล้วเสริมบุคลิกให้ดูหรูดูหล่อนะครับผมแนะนำเลยนะครับรุ่น ONIC รุ่นนี้นะครับผม แป้นจมูกนะปรับกระชับได้ทุกรูปดั้งเลยนะครับผมยิ่งเป็นขาเอาผมเน้นเรื่องขาสปริงทีเนี่ยขาสปริงเนี่ยทำให้ใส่สบายแล้วก็กรอบเซาะแบบนี้ทำให้คนที่ใบหน้าใหญ่ใบหน้าอ้วนใบหน้ากลมนะครับผมดูใบหน้าเรียวเล็กลงนะครับผมด้วยทรงของแว่นนะครับผมรุ่นนี้จากราคาปกติหลากหลายพันนะร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์จัดโปรโมชั่นให้โปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดด้วยนะเหลือแค่990 บาทเท่านั้นนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยลูกค้าพิมพ์สนใจใต้โพสต์หรือกดจิ้มสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะครับใน box set นะครับผมเรามีในส่วนของสายคล้องแว่นห้อยคอได้เท่ๆแบบนี้ไปให้คุณลูกค้าด้วยนะครับผมห้ามพลาดเลยนะครับร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์นะมีหน้าร้านให้บริการตรวจวัดสายตาตัดประกอบแว่นนะครับรอรับได้เลยครับ